รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ครืนผีเสื้อตัวนี้นะครับ เป็นวง 4.5 นิ้วนะครับผม ตัวนี้นะครับ วง 5.5 นิ้วหลัก 2.4 มิลนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะพามาใส่รังเก็บคร่าวๆกันนะครับผม รังเก็บวันนี้ก็จะเป็น รังเก็บวันนี้ก็จะเป็นขอบดำกับขอบใสนะครับ ขอบใสผมจะใส่วง 5.5 นิ้วนะครับ รายละเอียดงานก็ประมาณนี้เลยครับผม เรียงงานที่สวยนะครับ มาใส่รังเก็บกันนะครับ จับประมาณนี้นะครับ จับแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ทีละฝั่งนะครับผม แล้วก็จับให้สวยๆตามใจเรานะครับ ดึงรังสองฝั่งให้เท่ากันครับ ก็จะสวยประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามามัดกัน ก็จะมัดประมาณนี้ก็มาเก็บสายนะครับ ก็มาเก็บสายเอ็นนิดนึง ล็อกไว้ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ใส่รังเก็บแล้วสวยๆวง 5.5 นิ้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย สวยๆรังเก็บขอบใสนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวขอบดำครับ ใส่ตัวขอบดำกัน ใส่ตัววง 4.5 นิ้วกันครับผม ใส่ทีละฝั่งเหมือนกันครับ ดึงเอ็นไว้ จับไว้ บิดเข้ามา ก็มัดครับ มัดตรงนี้ไว้ให้แน่น พอมัดเสร็จเราก็มาเก็บตีนเอ็นนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ เก็บตีนมัน เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยครับผม ใส่รังเก็บสวยๆประมาณนี้ครับ นี่ใส่รังเก็บสวยๆประมาณนี้ครับผม สำหรับการใส่รังเก็บนะครับ